การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน 4 ด้าน 1. การมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง 2. การมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง 3. การมีงานทำ มีอาชีพ 4. การเป็นพลเมืองดี พระบรมราโชบายด้านการศึกษา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูร โรงเรียนเมืองอุบล ตั้งอยู่เลขที่ 530 ถนนชยางกูร ตำบลในเมือง อำเภอเมืองอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 1 เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง มีนักเรียนทั้งหมด 140 คน บริหารงานโดยนางกิติยา ศรีหา ผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองอุบล และนางสาวนวรัตน์ ไกยครุฑ รองผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองอุบล ภายใต้พระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 โรงเรียนเมืองอุบลได้น้อมนำสู่การปฏิบัติอย่างจริงจังและต่อเนื่อง เพื่อขับเคลื่อนนโยบายเหล่านี้ โรงเรียนเมืองอุบลได้พัฒนา MUB Model ซึ่งเป็นแนวทางหลักในการบริหารจัดการ ประกอบด้วย M Mindset การปลูกฝังความเชื่อว่า ความฉลาดและความสามารถสร้างได้ U Unity การสร้างความรัก ความสามัคคีในหมู่ครู นักเรียน และบุคลากร B Balance การพัฒนาอย่างสมดุล ทั้งความคิด ความรู้ และการกระทำ นอกจากนี้โรงเรียนยังส่งเสริมแนวคิด OCC ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมแก้ปัญหา เพื่อปลูกฝังให้ทุกคนมีความรู้สึกเป็นเจ้าของโรงเรียน มีความรับผิดชอบ และทำงานร่วมกันอย่างเต็มใจ O Ownership การสร้างจิตสำนึกให้ผู้เกี่ยวข้องกับโรงเรียน ทั้งผู้เรียน คณะครู บุคลากร และชุมชน รู้สึกว่าตนเป็นเจ้าของโรงเรียน C Compliance ทุกคนทำหน้าที่ของตนเองร่วมกัน เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่น C Commitment ปฏิบัติกิจกรรมทุกอย่างด้วยความเต็มใจและสบายใจ โดยใช้หลัก PDCA วางแผน ลงมือ ตรวจสอบ ปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง แม้โรงเรียนตั้งอยู่ในชุมชนที่มีความเจริญทางเทคโนโลยี แต่ผู้เรียนส่วนใหญ่กลับมาจากครอบครัวที่ยากจน ขาดโอกาสและแบบอย่างที่ดี โรงเรียนจึงให้ความสำคัญกับการเสริมสร้างพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง ผ่านการปลูกฝังคุณธรรมตามหลัก พุทธพิสัย จิตตพิสัย และทฤษฎีการเรียนรู้ทางสังคมของแบนดูรา กิจกรรมเช่น โรงเรียนสีขาว โรงเรียนวิถีพุทธ และสวนพ่อพอเพียง ล้วนเป็นเครื่องมือสำคัญในการปลูกฝังคุณธรรม และเสริมสร้างทักษะชีวิตให้แก่ผู้เรียน ทุกกระบวนการทำงานของโรงเรียนมุ่งไปที่การสร้างพลเมืองดี ตามรอยพระยุคลบาทของในหลวงรัชกาลที่ 10 โรงเรียนเมืองอุบลขอน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระองค์ทรงพระราชทานพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ซึ่งเป็นแนวทางอันทรงคุณค่ายิ่งในการพัฒนาคนพัฒนาชาติ และขอปฏิญาณว่าจะน้อมนำไปสู่การปฏิบัติให้เกิดผลอย่างยั่งยืน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ